ครับสวัสดีครับ ชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับ สวัสดียามเย็นและกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแอดมินก็เพิ่งไปสอบมานะครับ แอดมินเรียนกศนอยู่วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยาใครที่สอบกศนก็คอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะครับ อ่าวันนี้ก็มีกิจกรรมมาอีกแล้ว กิจกรรมประจำชาประจำ channel ของเรา กิจกรรมเดิมแจกบัตรเติมเงินเมื่อยอด sub ครบทุกๆห้าร้อยนะครับ มาเราจะมาเริ่มกันเลยนะ อันดับแรกคือ คือจะต้องจะต้องกดตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้แอดมินจะลงไว้ให้นะ มีลิงก์ร่วมกิจกรรมกับลิงก์เพจ ถ้าเกิดกดลิงก์ร่วมกิจกรรมก็จะเข้าไปหน้านี้หน้าประมาณนี้ ให้กดที่วิดีโอประมาณนี้เลย กดตรงสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็จะไปกดกดติดตาม อ่ากดติดตาม อันแรกก็กดถูกใจก่อนใช่ไหมล่ะ อันแรกกดถูกใจก่อน ถูกใจเพจแอดมินก่อน แล้วแต่บุคคลนะ แต่กดติดตามนี่ก็ต้องทำตามกติกานิดนึง อ่าแน่นะ เกี่ยวกับนะ กดตรงคำว่าเกี่ยวกับ กดคำว่าไปที่เว็บไซต์ ไปที่เว็บไซต์เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็จะมาหน้านี้ หน้านี้ไหมก็กดติดตามตรงนี้ อ่า ก็กดติดตามตรงนี้ กดติดตาม กดติดตามปุ๊บ มันก็จะขึ้น ขึ้นว่ากำลังติดตามอะไรประมาณนี้นะ นี่เน็ตแอดมินช้านะ อ่า ยกเลิก อ่า แล้วกดติดตามปุ๊บ อ่า เราก็ แล้วก็กดเปิด เปิดตรงนี้ อ่า จะได้รับแจ้งเตือนด้วยนะ อ่า แอดมินก็ ก็ให้ร่วมกิจกรรมกันโดย โดย ต้องโดยก่อนนะ โดยแคปหน้าจอ เนี่ยแคปอย่างเงี้ย แคปหน้าจออย่างเงี้ย หน้าประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ไปโพสต์ใต้คลิปที่แอดมินจะลง ใต้คลิปนะ คลิปที่อยู่ใต้ลิงก์ที่เขียนว่าคลิปร่วมกิจกรรมเท่านั้น อ่า ถ้าไปโพสต์ที่ลิงก์อื่นจะไม่รับผิดชอบ กิจกรรมนี้แอดมินจะทำไว้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และจะจับรางวัลอีกทีนึง ซึ่งจะแจกรางวัลเป็นบัตรเติมเงินหลังเครือข่าย สาม รางวัล อ่า แล้วก็จะจับโดยการคราวนี้จะจับแบบใหม่ ใหม่ล่าสุด แอดมินขอให้โชคดีทุกคนนะ อ่า อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามกติกานี่แอดมินจะถือว่าไม่ได้ร่วมอยู่ในกิจกรรมนะ อ่า สำหรับใครที่ทำตามลิงก์ก็ทำตามไปได้เลยนะ อ่า งั้นแอดมินไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี แอดมินสวัสดีนะ อ่า ฝากกดถูกใจให้แอดมินด้วยนะ อ่า กดถูกใจเพจแอดมินด้วย บ๊ายบาย